กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมในเกม The Seven Deadly Sins นะครับผมแกนคอร์สหรืออีกเกมหนึ่งที่เรียกว่าเจ็ดบาปนั่นเองวันนี้เราจะมา สุ่ม คาชุคาชปองนะฮะ ขอคุณเห็นภาพนี้แสดงว่าคุณต้องคิดว่าผมต้องมาสุ่มของเฮลบรัมแน่ไม่ใช่ครับ มันไม่ครับคือมันมานานแล้วแหละมันจะหมดอีกไม่นานแล้วแหละเอ่อของกาจาเนี่ย แต่ผมเพิ่งมาไงไปดู skill ดีกว่า ตัว skill นะครับผม skill แรกนั่นก็คือ ธนูความทรงจำนะครับสร้างวันสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะฮะคือนี่คือเฉยๆนะแต่พอขั้นสองนี่ก็คือ สร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่ก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีไม่ได้นะฮะเป็นหนึ่ง turn และนี่ก็คือเพิ่มเป็นสอง turn นั่นเองแล้วก็ skill ที่สองนี่คือ signature ของตัวนี้มากคือการเลื่อนขั้น skill นะฮะ อันดับแรกนะคือของ อ่า ธรรมดานะก็คือเพิ่มให้คนเดียวแล้วก็ระดับสองขึ้นไปนี่คือพวกพ้องทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้ภาคสามนี่คือเพิ่ม stand พื้นฐานด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะฮะ อันนี้ก็คือดูเฉยๆนะแต่ลดเกรดถ้าไม่ตายสามจุดอันนี้สามจุดนะอันนี้ห้าจุด เอาไว้คู่กับประสานกับอ่า ของคิง passive นะครับผม สับขาหลอกหากอัศวินไม่ได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn ถัดไปเพิ่มพลังโจมตีของอัศวินพวกพ้อง สิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดห้าครั้ง reset หากได้รับโจมตีนั่นเอง คือเอาง่ายๆก็คือ มันดีตรงที่ skill สองเว้ยตัวนี้ ซึ่งผมก็สุ่มไปหนึ่งการันตีแหละแต่ไม่ได้แต่ผมจะมาสุ่มใหม่อีกรอบนี้สุ่มเพชรมา เพื่อ เพื่อน้องกอลเทอร์ ตัวตัวที่สองนะฮะ การันแห่งความจริงนะฮะสิบบัญญัตินี่ มี passive ของสิบบัญญัติด้วยบัญญัติแห่งความจริงมอบเอฟเฟกต์สาบหินแก่ศัตรูหรืออัศวินพวกพ้องที่ใช้ skill เพิ่มแรงลดแรงเป็นเวลาสอง turn เอาไว้แก้ทางกอลเทอร์นั่นเองนะฮะ มาดูที่ skill หนึ่งนะครับผม สร้าง damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงนะบอกไว้ แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเอฟเฟกต์ที่ตนมี นะ และนี่คือ skill คือ skill นี้มันเฉยๆมาก สร้าง damage ร้อยเจ็ดสิบ ของศัตรูทั้งหมดทำให้เลือดไหลเป็นเราสอง turn เลือดไหลน้อยมากนะฮะแล้วก็นี่ก็คือ ulti เพิ่ม stand พื้นฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn สร้าง damage ทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็คือเอามาควบกับ skill หนึ่งนั่นเองใช้ ulti แล้วก็ใช้ skill หนึ่งมันจะแรงมากของการันแล้วก็มาดู passive นะฮะหรือเอกลักษณ์มอบเอฟเฟกต์กดดันแก่ศัตรูหนึ่งรายเมื่อเป้าหมายใช้ skill เอฟเฟกต์ debuff ไม่แสดงผลนั่นคือ อ่าเหมือนหินนั่นเอง เอาละ เรามาสุ่มกันใหม่ดีกว่านะครับผม ผมพร้อมไปละ สามสิบเพชรแรกมา ขอละอย่าให้ฉันได้น้องอีกเลย โอ้มามาพร้อมอย่างยิ่ง จริงจังเลย ถึงจะเคยไม่มีแต่ขอได้ไหม คนอื่นเขาแบบนะเขานี่ไปแล้วครับ นี่ขั้นสองนะฮะถือกิ่งไม้ ถือว่าก็แข็งแกร่งนะขั้นสองแล้วก็ ต้านได้ฮะ ไม่มีสวนกลับ โหแรงแรงมากอือหือ เมลิโอดัส เอาเกาเทอร์กลับมาให้ป๋าด้วย กะว่าจะเอาเก็บเพชรไว้เพื่อ รอป๋านะฮะแต่ ป๋ามันมานานปะ เราก็รอเรื่อยๆนะฮะโหดูดิเท่าไหร่อืม เอส อาร์ ห้าตัว เอส อาร์ ห้าตัวเหมือนกัน โอ้ตัวแรก ไซมอน อืม เอลิซาเบธเขียวเขียวใช่ใช่เขียว เขียวอะไรไม่รู้ กิลทันเดอร์ยัดโดมาวะ แล้วก็ ไทซู อันนี้มีหมดแล้วมีหมดแล้วน่าจะมีหมดแล้วทุกตัว กรอกิอุสตอนนี้ผม <laughs> ขึ้นระดับ S R Ultra Rare ละ ยู อาร์ เพื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ นี่ทวิโก้นี่คือ passive ดีนะ นี่ มามัสกรอกิอุสอีกแล้ว โอเค ผมไม่ซีอยู่แล้วครับกับพวกนี้ เกมนี้เขาดีแดแน่ อือหือกุสตาฟ ก็มาดิครับ เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มต่อดีรออะไร ก็มาดิครับเหมือนรออ่ะก็มาดิก็มาดิ ผมไม่เคยกลัวแล้วครับ ระดับแรกแบ่งกล้ามโชว์เฉยๆให้เห็นว่านี่คือเจ็ดบาป ปลิวอีกตีเมลิโอดัสรอดไหม ดาบหักซะนะ ไม่เป็นไรครับ รู้แล้วครับตอนแรกๆมันจะอย่างนี้แหละ ดึงเลยสีฟ้า เครียดเลยเห็นแล้วเครียดเลย เสมอ อืม เอส อาร์ สามตัว <laughs> ก็มาดิโยม อาริโอนิ ปูเคน จูโด ทวิโก ปูเคนอีกแล้วรอบสอง ฮิวโก อาริโอนิ จิลเลียน ทวิโก กลอกิอุสนะหมดยัง เวลาผมเปิดกาชาปองอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยนับเลยนะผมกดอย่างเดียว เพิ่มมาสี่สิบ ไป เราไม่เคยกลัวว่ะ โทษทีวันไหน สุ่มรอบที่สามมันต้องมาแล้วแหละ เอส เอส อาร์ สักหนึ่งตัวอะไรงี้ ขั้นสองเถอะกิ่งไม้เยโด สู้ได้หรือ ก็มาดิครับ กะว่าจะเก็บเพชรไว้แต่ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมคือมันก็อยากได้แหละแอมไอที่ อาวุธอะ ไว้ใส่ผมว่าก็จะใส่ไอคิงอยู่ มาดิโอ้โห เอส เอส อย่าให้มันลามไปมากกว่านี้เลยต่อครับ หรือเก้าสิบเพชรแล้วอ่ะจากหนึ่งร้อยแปดสิบ สุ่มได้หกครั้งนะ ชื่อ ผมไม่เคยเห็นฝนดาวตกเหมือนที่คนอื่นเขาเห็นเลยอะ รหัสผมมันเป็นอะไรเนี่ยสุ่มครั้งแรกก็ไม่เคยที่จะได้ดัดเขียวเลย จนตบ เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วกูเก็บเพชรไว้เพื่ออะไร เก็บเพชรมาเพื่ออะไร อืมเสมอ เอส เอส อาร์ ตัวเดียวอย่าอย่าได้ไหมอย่า อย่างงกอะ ให้กูที เดี๋ยวเน่ โอ้ไม่ไม่ดูแหละ อืม ทุกตัวล้วนแต่มีแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะครั้งหนึ่ง น่าจะได้การันตีป่ะไม่ไม่รู้อ่ะ ก็มาดิครับ โอ้ดัดแปลงร่างบ้างดีดัด เอ้ยต้านได้ ขอแบบเกาเทอร์อะเกาเทอร์เห็นคนอื่นเขาได้อะ นี่ผมต้องรอแลกเหรียญเลย เออสีทอง <laughs> เริ่มนิดหน่อย นายเราขอเออนายอย่าให้เราต้องพลาดไปมากกว่านี้เลยนาย เอส เอส อาร์ สักตัวเถิดนาย สคริปต์ อือหือ โอ้ว่าเชี่ยมาวะครั้งต่อไป ผมต้องทำยังไงแบบ มาเคาน์เตอร์มาเข้าสู่รหัสของข้านะเคาน์เตอร์ ไป สุ่ม สิบเอ็ดครั้ง เคาน์เตอร์ต้องมาแล้ว please การันก็ได้ สองตัวนี้ เฮ้ยฝนดาวตกมันมาแล้วท่านผู้ชม นี่ บิลลิดัสแปลงร่างซึ้งสะท้อนกลับด้วยเป็นไงนายต้องกวาดประเรงปรำปรำปรีกระดอ ดัส นายแม่งเจ๋งว่ะ แปลงร่างแล้วแบบ สีม่วงด้วยไป ดันพลังให้ชนะอีหีนี่มันสุดยอดโคตร perfect ของอีกก็ได้ มาดิวะ เอสอาร์สองตัววู้ วู้ นี่ เกียร์โม ไปก่อนเลยนาย อืม นี่อาริวันนี้ สวัสดี นี่จูโด มามา
Hello, motherfucker.
บ้าดิวะโดนโดน นายเข้ามาสู่รหัสของข้าได้อย่างไรเกาเทอร์ ขอบคุณมากๆเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรวะ การันได้ไหมขอมากไปปะ มา มาดิ มาดิครับน้องๆเอ้ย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 ดีใจสิชิบหายเลย ผมไม่เคยสุ่มได้แบบมีฝนดาวตกหรือแบบดัสแปลงร่างกันสามอะไรอย่างนี้แล้วแบบ perfect ทุกอย่างอะครับท่านผู้ชม มาดิวะเกาเทอร์มาแล้วอะรหัสเราแม่งต้องโหดขึ้นแน่ เฮบัมไลท์ค่อยสุ่ม ไม่มีเพชร <laughs> สายฟรีครับ เฮ้ยไทชูนายต้องส่งพลังให้เราแล้วเราจะส่งพลังไปทำลายคารัน กาลัน ข่าวเซ่ เออเออได้ได้ได้ กูมีแต่อย่างน้อยก็มีฮาวเซอร์แล้วแต่ มันได้มาแล้วครับท่านผู้ช่วยหัวคม นะ มาดิน้องๆ นั่นฮะ โอ้ เราไม่นกว่ะเราแต่เราไม่ได้การัน การันไม่โคตรดีอะบอกเลยโอ้แต่เอาไว้แค่แค่ทางเกาเทอร์ แต่นะ เกาเทอร์เราปั้นยาวๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight ยัดเดอนี่คือ บันเขียวผมปั้นอยู่นะผมเพิ่งแลกเหรียญมาเมื่อตอนเที่ยง ผมปั้นอยู่ รออีกแป๊บเกาเทอร์แล้วนายก็ได้คู่หูใหม่ นี่ ถือว่าโหดเลยคู่นี่ นี่เกาเทอร์ โอ้โคตรชอบเลยวะ โดยโดยเฉพาะเกาเทอร์ผมชอบร่างชุดสองนะ มันดีนะอ่าชุดไหนวะ ชุดนี้ชุดนี้เท่นะเอาตรงๆแต่เราค่อยมาปั้นนะเอาครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The Ripper ด้วยนะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ